ครั้งที่แล้วเนี่ยเวลาที่ก๊อฟไปเลือกตั้งอะครับก็ตัดสินใจจากอะไรครับขอเขาดูเลยว่าข้อมูลที่เขาทำอะเป็นอะไรถ้าเราเจอสสเราแต่ถ้าเราไม่เจอทวิตหาเขาส่ง message ใน Facebook โทรไปกดดันด้วยวิธีนี้ก็ลองทำดูถ้าเขายังไม่ทำอีกก็ต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าถ้าเขาจงใจปิดบังข้อมูลเนี่ยรอบหน้าเราควรจะเลือกเขาหรือเปล่ารัฐสภาไทยในปัจจุบันนะครับ ทุกอย่างแยกกันไม่มีอันไหนเชื่อมกันส่วนใหญ่ก็จะทำจากรูปแบบที่เป็น ทำมือ พูดกันง่ายๆก็คือว่าอัตโนมือทั้งหมดปกติประตูก็คงเปิดแหละครับไม่ใช่แค่คิดว่าเอ้ยเปิดมาแล้วเปิดแบบไหนก็ได้นั่นคือเปิดแล้วไม่ใช่นะครับ
แล้วมันเกี่ยวโยงกับประชาชนอย่างเรายังไงอะครับทำไมเราถึงต้องไปรู้ด้วยว่าเขาจะเปิดไม่เปิดหรือเขาทำอะไรกัน กลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการ Hidden Agenda กับผมก๊อฟนรภัทรนาคยศนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเทศที่มีประชาธิปไตย โอ้โห คุ้นๆกันไหมล่ะครับผมประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นแล้วมันจะต้องมีเรื่องของตัวแทนหรือแบบสสเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเราก็จะอ๋อเลือกตัวแทนมาแล้วตัวแทนก็ทำงานเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า หรือไปข้างหลังอ่ะอันนี้ไม่รู้อะไรยังไงนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะต้องมาจากเราเนี่ยแหละครับแต่แล้วคุณเคยสงสัยกันไหมล่ะครับว่าที่เราเลือกเขาไปเนี่ยเขาทำงานจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องเหล่านี้แหละครับว่าในฐานะประชาชนคนทั่วไปอย่างเราเราจะรู้ได้หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ข้อมูลที่เราควรจะรู้ตั้งแต่แรกเดี๋ยววันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณณัฐพัฒน์เนียวกุลหรือพี่นัทมาคุยกับเรานะครับ อยากจะรู้จังเลยครับว่าพี่นัทเอางานวิจัยชิ้นไหนมาคุยกับเรา
วันนี้เป็นงานวิจัยในเรื่องของการส่งเสริมรัฐสภาแบบเปิดครับเพราะว่ารัฐสภาแบบเปิดเนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบสำคัญของการเมืองในระบอบประชาธิปไตย
รัฐสภาแบบเปิดอ้าวแล้วปกติไม่ได้เปิดอยู่แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ ปกติประตูก็คงเปิดแหละครับแต่ว่าการเข้าถึงข้อมูลของสภาเนี่ยเข้าถึงได้ยากในหลายๆประเทศที่เป็นประชาธิปไตยครับวิธีการสื่อสารที่สภาจะสื่อสารกับประชาชนได้ก็คือวันนี้เราใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เนาะ แปลว่าเว็บไซต์ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบในอดีตเราอาจจะเคยเห็นว่าคนเห็นข้อมูลการทำงานของสสผ่านทางหน้าจอทีวี
อืม
เช่นดูเขาอภิปราย หรือย้อนกลับไปหน่อยก็ฟังเขาอภิปราย
อืมอืมอืม
หรือย้อนกลับไปอีกก็อาจจะเป็นหนังสือพิมพ์มาเขียนบอกว่าเนี่ยมีการอภิปรายกันเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยในสภาผู้แทนราษฎร
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้เราสามารถดูได้ผ่านมือถือของเราแล้วแต่นั่นยังไม่พอเหรอครับ
ใช่ครับ อันนั้นยังไม่พอครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยการดูจากมือถือมันมีสองแหล่งเนาะอันนึงเนี่ยเราเห็นผ่านสื่อโซเชียลมีเดียที่แบบสำนักข่าวก็สรุปตัดไฮไลท์มานะครับสภาเองก็เปิดข้อมูลเหล่านี้อยู่ประมาณหนึ่งเพียงแต่ว่าการที่เราจะเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ของรัฐสภาในปัจจุบันเนี่ยก็เข้าถึงค่อนข้างยากเพราะว่าเราหาข้อมูลไม่เจอไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่
ครับ เออใช่ แล้วมันเกี่ยวโยงกับประชาชนอย่างเรายังไงอะครับทำไมเราถึงต้องไปรู้ด้วยว่าเขาจะเปิดไม่เปิดหรือเขาทำอะไรกัน
ครั้งที่แล้วเนี่ยเวลาที่ก๊อฟไปเลือกตั้งอะครับก๊อฟตัดสินใจจากอะไรครับ
ตัดสินใจจากโปสเตอร์นโยบายแบบโอ๊ยดูน่าสนใจจังเลยหรือแบบบางทีเราอาจจะเคยเขาแบบผ่านๆก็แบบเออเออดูน่าจะทำเพื่อบ้านเมืองได้ดีมั้งก็เลือก
แล้วก๊อฟเคยรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วสมมุติบางคนบอกว่าตัวเองเป็นอดีตสสหรือทำงานเกี่ยวกับการเมืองมาเนี่ยเขาเคยมีผลงานอะไรหรือทำอะไรมาบ้างในสมัยที่แล้วที่เขามาพูดว่าเนี่ยเขาทำนั่นทำนี่ทำโน่นแล้วเราเคยเห็นข้อมูลเหล่านั้นจริงๆบ้างไหมครับ
โอ้ดูยากมากเลยนะครับเราบางทีก็แบบปากต่อปากเนาะแบบอ๋ออ๋อเออสมัยที่แล้วเขาก็ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วแบบอ๋อก็ได้นี่ก็ดีนี่เออใช่แต่เราไม่รู้นะว่าที่เขาพูดต่อๆกันมานี่ได้จริงเปล่าหรือดีจริงเปล่า
อืม ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้จึงเป็นข้อมูลสำคัญสภารัฐสภาในยุคปัจจุบันนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมว่ามีการเปิดเผยข้อมูลดีขึ้นนะครับเราเห็นข้อมูลหลายส่วนมากยิ่งขึ้นเพียงแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการพูดถึงเรื่อง Open Data Standard นะครับหรือมาตรฐานของการเปิดเผยข้อมูลว่าข้อมูลเปิดภาครัฐที่ดีอ่ะควรจะมีมาตรฐานยังไงรูปแบบแบบไหนไม่ใช่แค่คิดว่าเอ้ยเปิดมาแล้วเปิดแบบไหนก็ได้นั่นคือเปิดแล้วไม่ใช่นะครับ
แล้วมันต้องมีมาตรฐานยังไงอะครับ
จริงๆหนึ่งนะครับมันก็ควรจะเป็นรูปแบบของไฟล์นะครับเช่นเป็นไฟล์ที่ได้มาตรฐาน ซี เอส วี เป็นไฟล์ JSON
คือเอาเป็นว่ามันเป็นไฟล์ที่
ใช่มัน
คนที่ทำด้าน Data จะเอาไปใช้ต่อได้ง่าย
ใช่ครับหรือเรียกว่าเป็นไฟล์ที่คอมพิวเตอร์สามารถประมวลผลได้
อ่า
เออคอมพิวเตอร์จะอ่านออก
ไฟล์ JPEG ไฟล์สแกนไฟล์ พี ดี เอฟ ไม่ได้เหรอครับ
คอมพิวเตอร์ก็จะมองเป็นรูปครับมันก็จะไม่เห็นตัวหนังสือที่อยู่ในเนื้อหาตรงนั้นสองก็คือคุณภาพของข้อมูลว่าข้อมูลเนี่ยถูกต้องไหมนะครับมีการเปิดเผยออกมาอย่างมีมาตรฐานหรือเปล่ามีการ verify ข้อมูลแล้วมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับและสามคือวิธีการเชื่อมต่อหมายถึงว่าประชาชนสามารถดาวน์โหลดข้อมูลนี้ได้เลยไหมหรือมีระบบที่เป็นการเชื่อมต่อมาเลยหรือที่เรียกว่า เอ พี ไอ นะครับว่าประชาชนที่เอาข้อมูลไปใช้เนี่ยเชื่อมต่อแบบอัตโนมัติเลยไม่ต้องมาดาวน์โหลดแต่ละครั้งอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานหนึ่งองค์ประกอบหนึ่งที่อยู่ในเรื่องของมาตรฐานการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ
แล้วประเทศไทยอะครับ
ประเทศไทยตอนนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าชื่นชมรัฐสภาและในการที่เปิดเผยข้อมูลเราก็เห็นประวัติสส เราเห็นบันทึกการประชุมเราเห็นบันทึกการลงคะแนนเพียงแต่ว่าไฟล์เหล่านี้แยกจากกันหมดไม่มีอันไหนเชื่อมกันนะครับในต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นว่าสมมติสสคนหนึ่งเคยโหวตอะไรมาบ้างประวัติเขาเป็นยังไงเขาสังกัดพรรคอะไรแล้วเขาเคยเสนอกฎหมายอะไรเข้ามาบ้างอยู่ในหน้าหน้าเดียวที่เราสามารถเห็นข้อมูลทั้งหมดของสสคนนี้ได้แต่ในเว็บไซต์ของรัฐสภาไทยในปัจจุบันนะครับ ทุกอย่างแยกกันเป็นเรื่องของกรรมาธิการชุดนี้ ก็จะดูได้แค่กรอบของกรรมาธิการชุดนั้นแต่ไม่สามารถเชื่อมกลับไปยังสส หรือไปดูประวัติของสสเหมือนที่ต่างประเทศทำได้
อ๋อ คือถ้าเป็นของต่างประเทศเขาจะอ่ะญัตตินี้คนนี้เสนอแล้วเราสามารถกดที่ชื่อคนนี้ได้แล้วไปดูต่อว่าคนนี้เคยทำอะไรมาบ้างหรือเขาถนัดทำเรื่องอะไร
อืม ใช่เคยเสนอญัตติอืมเคยเสนอญัตติอะไรบ้างเคยโหวตเรื่องอะไรบ้างเคยโหวตแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันคือ
อ๋อ
มันคือฟังก์ชันที่เราจะต้องเห็นภาพรวมทั้งหมดเนาะแต่ว่าการแยกข้อมูลเป็นชุดๆอ่ะทำให้ประชาชนที่เข้าใช้ข้อมูลอ่ะอาจจะไม่สามารถเชื่อมข้อมูลทั้งหมดและเห็นในภาพรวมเกี่ยวกับการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรได้
อืม
แล้วก็บางอันเนี่ยเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีคุณภาพในเชิงของข้อมูลนักโอเคหนึ่งคือดีครับที่เปิดเผยออกมาเพียงแต่ว่าในเรื่องของการเอาไปใช้ต่อมันก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้าง
อืม
พูดเรื่อง พี ดี เอฟ นิดนึงก่อนในแง่นึงนะครับภาครัฐเนี่ยกลัวว่าจะมีการแก้ไขข้อมูลเนาะก็เลยเปิดเผยเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งคิดว่าจะไม่มีไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้
อ่า แล้วความเป็นจริง
ในความเป็นจริงแล้วไฟล์ พี ดี เอฟ ก็สามารถเอาไปตัดต่อเปลี่ยนแปลงได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ควรจะทำก็คือว่าหนึ่งคือเปิดเป็นไฟล์ไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อให้เป็นเอกสารอ้างอิงหลักแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนที่คุณจะทำไฟล์
อืม
พี ดี เอฟ ได้คุณก็ต้องพิมพ์จากคอมพิวเตอร์อยู่แล้วซึ่งมันก็เป็น digital format อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะก็ควรจะมีไฟล์ลักษณะนั้นเปิดเผยให้ใช้ควบคู่กันไปเพื่อให้สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าข้อมูลที่ถูกต้องเป็นอะไร
อืม กำลังคิดตามอยู่ว่าแล้วในมุมประชาชนจะยังไงได้บ้างนะในการที่ทำงานวิจัยชิ้นนี้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
สำหรับงานวิจัยชิ้นนี้ครับก็จะพูดถึงว่าเราควรจะออกแบบเว็บไซต์ของรัฐสภายังไงเพื่อให้ประชาชนใช้งานง่ายมีส่วนร่วมกับทางการเมืองได้และเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายที่สุดซึ่งในต่างประเทศอ่ะก็จะมีเว็บไซต์รูปแบบนี้อยู่เยอะแยะเช่นอย่างในประเทศแคนาดาก็จะมีเว็บไซต์ชื่อ
อ๋อ
Our Common นะครับ Our Common ก็จะรวบรวมประวัติอย่างที่เล่าไปประวัตินักการเมืองผลการทำงานของนักการเมืองคนนั้นการลงมตินะครับหรือว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ของสสในในสภาออกมานะครับในอังกฤษเองก็มีการเปิดเผยข้อมูลตรงนี้ออกมาเช่นเดียวกันจนภาคประชาชนนะครับก็มา develop เว็บไซต์ที่ชื่อว่า They Work for You ซึ่ง They Work for You เนี่ยก็จะเห็นลักษณะเดียวกับที่แคนาดาทำก็จะเป็นลักษณะของประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยที่จะมีเครื่องมือแบบนี้ให้ประชาชนเข้าใช้งานได้
แล้วผลที่เขาทำกันออกมาได้เป็นยังไงบ้างครับ
ด้วยฟังก์ชันของเว็บไซต์รัฐสภาแบบเปิดนะครับในต่างประเทศอ่ะมันสามารถร้องเรียนไปยังสสได้ติดต่อสสได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการร้องเรียนก็เลยมีมากขึ้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ไม่ต้องผ่าน Facebook ผ่าน Twitter
ใช่ใช่ใช่คือมันจะมีช่องทางแล้วก็มี track record เลยว่าเรื่องที่เราร้องเรียนไปเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะถ้าเป็นใช้
อืม
Facebook Twitter มันก็แท็กลำบากเนาะบางทีคุยเล่นกัน
ใช่มันอาจจะหายไปหรือว่าบางทีแอดมินเข้ามาอ่านไม่ส่งต่ออะไรมันก็เป็นปัญหาอีก หลายอย่างเนาะแต่ว่าอันนี้มันก็จะมี track record หรือแม้แต่กระทั่งว่า กฎหมายที่เราสนใจอะครับเช่นสสคนนี้เป็นตัวแทนเราเสนอกฎหมายที่เราสนใจไปแล้วเราอยากรู้ว่าเส้นทางของกฎหมายฉบับนี้เป็นยังไงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่คนสามารถติดตามและมี feedback ได้ว่า ในกระบวนการแก้ไขกฎหมายหรือเสนอร่างกฎหมายเนี่ยเขาอยากเห็นกฎหมายนั้นเป็นยังไง ซึ่งเข้าใจว่าในปัจจุบันรัฐสภาไทยกำลังพยายามทำช่องทางแบบนี้อยู่เพราะว่ารัฐธรรมนูญเองเนี่ยกำหนดให้
อืม
ต้องรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ต่างประเทศก็ทำกันแล้ว ประเทศไทยก็เริ่มมีช่องทางแบบนี้แล้ว เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เห็นการดีไซน์เว็บไซต์ที่ใช้งานได้ง่าย หรือว่าการคำนึงถึง ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ ของการใช้งาน User Experience แล้วก็ User Interface นั่นเองครับ
เราก็เลยทำเป็นสิ่งนี้ที่จะค่อนข้าง user friendly ทางด้าน ยูเอ็กซ์ยูไอ
ใช่ครับ
มากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์มันก็เลยตั้งต้นว่าเราจะออกแบบเว็บไซต์ของรัฐสภาที่เป็นรูปแบบแบบเปิดเนี่ยยังไง ตั้งต้นแบบไหนถึงจะตอบสนองต่อการใช้งานของประชาชนได้ง่ายมากที่สุด
แล้วความยากหรือว่าความท้าทายในการทำสิ่งนี้คืออะไรครับพี่นัท
คือมันเริ่มจากว่าเราไม่รู้จะเข้าถึงข้อมูลยังไงเนาะ เพราะว่าการที่เราจะเอามาพัฒนาเว็บไซต์เพื่อเป็นการทดลองเชิงวิจัยได้ครับ เราต้องมีข้อมูลก่อน อันแรก หนึ่ง คือเราไม่รู้จะเข้าถึงข้อมูลได้ยังไง สอง คือว่าข้อมูลของรัฐสภามีหลายชุดมาก เนื่องจากว่าการทำงานของสสไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่การอภิปรายอย่างเดียว แต่ว่ามีการทำงานในเชิงของกรรมาธิการ มีการทำงานในเชิงที่ต้องไปลงพื้นที่ มีอีกหลากหลายมิติเลยของการทำงาน
คือเอาง่ายๆว่าไม่ใช่แค่นั่งอยู่ในสภาแค่นั้น
ใช่ใช่มันมีอีกหลายมุมมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเเราก็เลยต้องไปดูก่อนว่ามันมีชุดข้อมูลอะไรบ้าง ก็เลยไปคุยกับ อีเล็ก เว็บไซต์ อีเล็ก นะครับ ที่ทำในเรื่องนี้อยู่แล้ว เขาก็เคยเอาข้อมูลของรัฐสภาเนี่ยมาเปิดเผยให้ประชาชนเข้าถึงได้ เพียงแต่ว่าในปัจจุบันน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะทำจากรูปแบบที่เป็นทำมือ พูดกันง่ายๆก็คือว่าอัตโนมือทั้งหมดก็คือต้องเอาข้อมูลมาแปลง
ยังไงอ่ะ
digitize เอง แปลงให้เป็นดิจิตอลเองนะครับ
อ๋อ <laughs> เหมือนรัฐสภาเขาเปิดมาเป็น พี ดี เอฟ ปั๊บแต่เราต้องมานั่งพิมพ์หรือมานั่งถอดเองเพื่อดิจิทัลให้เป็นไฟล์ดิจิทัลของเรา
ใช่ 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 เพื่อเอาไปขึ้นเว็บไซต์
ทั้งที่จริงๆแล้วคนที่ทำ พี ดี เอฟ นั้นเขาก็ต้องพิมพ์อยู่แล้ว
ใช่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 
อ๋ออ๋อแต่ว่าอ่ะอันนี้เราแบบเหมือนไม่ได้ดิวกับเขาโดยตรงถูกไหมเหมือนเราอาสามีความตั้งใจจะทำอ่ะโอเคเข้าใจได้
ถูกครับ ใช่ครับ อันนี้ก็คือกระบวนการภาคประชาชนที่ทำอยู่ในปัจจุบัน
แล้วหลังจากที่เราได้รู้หลักการรู้ความยากง่ายผ่านอุปสรรคผ่านระหว่างทางอะไรมาหมดแล้วผลสุดท้ายเป็นยังไงบ้างครับ
เราใช้วิธีการที่เรียกว่า เอ บี testing เอ บี testing เนี่ยก็คือการเปรียบเทียบข้อมูล สอง ชุดเนาะ ข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยมาจากเว็บไซต์ They Work for Us อยู่แล้ว ก็คือเป็นข้อมูลเชิงของบุคคล โดยมีตัวสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเป็นตัวตั้ง ก็คือว่าคนนี้เป็นใครทำอะไร แล้วก็มีผลการทำงานยังไงบ้าง ก็คือเช่นเคยโหวตอะไรอยู่ในกรรมาธิการชุดไหนบ้างนะครับ
อืม
อีกมุมนึงเนี่ยก็จะเป็นการเอาประเด็นเป็นตัวตั้งว่ามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ เศรษฐกิจสังคมการเมือง
อืม
นะครับและในแต่ละหมวดเนี่ยมีญัตติเรื่องอะไรอยู่บ้าง ไปสู่ว่าหลักการเป็นยังไง เหตุผลของการตั้งญัตติเป็นยังไง แล้วไปจบที่ว่ามีคนบุคคลที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภาเป็นใครบ้าง
ก็คือจริงๆชุดข้อมูลมันคือชุดเดียวกันเลยใช่ไหมครับแต่ว่าอยู่ที่เราจะร้อยเรียงหรือ pick up อะไรขึ้นมาดูจากอะไรก่อน
ใช่ครับ มันก็เป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงกันเนาะ อาจจะไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด แต่ว่าเป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงกัน แล้วก็ให้เวลาทดลองการนำเสนอข้อมูลชุดนี้ประมาณสักสองสัปดาห์นะครับ ผลของการทดลองที่เราได้ก็คือว่าประชาชนเนี่ยก็ยังสนใจในข้อมูลของเชิงตัวบุคคลมากกว่า ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้จักตัวบุคคลอยู่แล้ว รู้จักคนที่ทั้งเป็นสสที่อยู่ในข่าวหรือเป็นสสตัวแทนของเขาที่เขาเลือกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับคนก็เลยใช้เวลาในการดูข้อมูลเชิงตัวบุคคลเนี่ยมากกว่าข้อมูลในเชิงประเด็นครับ
ใช้เวลาดูมากกว่า
ใช่ครับเราแทร็กจากเวลาที่คนอยู่ในเว็บไซต์นั้นๆเนาะเพื่อเปรียบเทียบว่าคนสนใจเรื่องอะไรมากกว่ากัน อืม
อืมมันเลยบ่งบอกความสนใจได้ ต่อให้เขาจะแบบอ่ะโอเคเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแบบเปิดวางไว้เฉยๆอาจจะไม่ได้ดูก็ได้แต่อย่างน้อยมันมีแนวโน้มที่ว่าเขาจะสนใจในสิ่งสิ่งนี้มากกว่าอยู่แล้วในการที่เปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บผ่านไป
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะดูว่าเขาใช้เวลากับด้านไหนมากกว่ากันก็เป็นแนวทางว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รัฐสภาไทยจะดีไซน์เว็บไซต์ออกมานะครับเพื่อให้เป็นรัฐสภาแบบเปิดเนี่ยก็ควรจะเน้นการที่นำเสนอข้อมูลตัวบุคคลเป็นหลัก
แล้วแบบนี้มันจะมีข้อเสียหรือว่าอะไรข้างเคียงไหมครับในการที่เราเอาตัวบุคคลขึ้นมาเป็นหลัก
ณปัจจุบันก็คงไม่ได้มีข้อเสียอะไรเนาะเพียงแต่ว่าเราพูดถึงการตั้งต้น ของการที่จะเปิดเผยข้อมูลชุดนี้ให้เป็นข้อมูลสาธารณะและประชาชนเข้าถึงได้ง่ายมากที่สุดแต่นั่นไม่ได้แปลว่าจบแค่ข้อมูลบุคคลแล้วเสร็จนะครับ
อืม
แปลว่าข้อมูลบุคคลนี้ต้องเชื่อมกับข้อมูลส่วนอื่นๆที่เป็นหน้าที่การทำงานของสสด้วยหมายถึงว่าคนนี้ทำอะไรบ้างโหวตอะไรไปบ้างนะครับอยู่พรรคการเมืองอะไรสังกัดพรรคการเมืองอะไรนะครับก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติทั้งหมดเนี่ยก็ควรจะเชื่อมกับข้อมูลชุดนี้อยู่บนหน้าเว็บไซต์ของรัฐสภาไม่ใช่ว่าเปิดข้อมูลแยกเป็นท่อนๆๆๆแล้วประชาชนก็ต้องไปติดตามหาเอามันก็ใช้เวลาแล้วก็เมื่อใช้เวลามากเนี่ยความสนใจเขาก็จะลดลง
ก็จะตอบปัญหาในตอนต้นที่ก๊อฟได้เกริ่นไว้ว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสสคนหนึ่งเขาทำอะไรมาบ้างในการที่เขาอยู่ในวาระกี่ปีก็ตามแต่แต่ถ้ามีเว็บนี้คือเขาก็จะรู้ได้เลยแบบอ่ะสมมติคุณณัฐพัฒน์เนียวกุลเป็นสสเขตนี้เขตนี้เข้าไปปุ๊บรู้เลยว่าพี่ณัฐทำอะไรมาบ้างโหวตญัตติอะไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับหรือแม้กระทั่งว่า ง่ายที่สุดก็คือสมมุติเขามาหาเสียงแล้วเขาบอกว่าเขาทำแบบนี้หรือแม้แต่กระทั่งเขาเป็นสสไปแล้วเนี่ยแล้วปัญหาของชาวบ้านที่บอกเขาไปแล้วเขาก็ตกปากรับคำสัญญาว่าเขาจะ
อืม
ไปพูดเรื่องนี้ในสภาให้แต่พอไปถึงขั้นตอนของในสภาเขาอาจจะไม่พูดหรือเขาอาจจะไม่โหวตหรือเขาอาจจะโหวตไม่เห็นด้วยกับเรื่องที่เขาเคยมาพูดกับเราแบบนั้นเนี่ย
อืม อ๋อคือรู้ได้เลยว่าโหวตเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆสภาเปิดข้อมูลชุดนี้อยู่แล้วว่ากฎหมายอะไรที่สสคนไหนโหวตเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดตามการทำงานหรือการที่เราจะเอาข้อมูลเหล่านั้นมาประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งต่อไปข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลที่สำคัญ
อื ม อืมเพราะเราเป็นประชาชนเรากำลังเลือกผู้แทนถ้าเราไม่รู้ข้อมูลผู้แทนของเรา แล้วเราจะเลือกเขาได้ยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าสสหรือหรือตัวบุคคลที่ทำงานเป็นตัวแทนของเราอันนี้มันเป็นหลักทฤษฎีเลยเนาะว่าเขารู้สึกว่าเขาสามารถปิดบังหรือซ่อนข้อมูลบางอย่างได้เนี่ย เมื่อภาวะของข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์กันระหว่างประชาชนและสสเนี่ยสสอยู่ในอำนาจอยู่ใกล้งบประมาณสามารถตัดสินใจแทนประชาชนได้แต่ถ้าสสสามารถซ่อนข้อมูลหรือปิดบังข้อมูลได้เนี่ยโอกาสในการเกิดคอร์รัปชันเนี่ยจะสูงขึ้น
อยากรู้เลยครับว่าแล้วถ้าในมุมประชาชนที่ฟังอยู่ตอนนี้ get แล้วว่ามีเว็บ Elect ในการที่ช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลของสสหรือญัตติที่เขาโหวตที่เขาทำงานกันได้มากขึ้นและสามารถไปดูรายละเอียดต่างๆได้ในเว็บรัฐสภาที่มากขึ้นอีกนิดนึงแล้วเราในมุมประชาชนนะครับถ้าเราอยากจะเห็น movement ที่มันเปลี่ยนแปลงให้เราสามารถตรวจสอบเพิ่มความโปร่งใสและทำให้ประเทศก้าวหน้าไปได้มากกว่านี้เราจะทำยังไงได้บ้างครับ
อันแรกนะครับ คือเข้าใช้ข้อมูลจากทั้งเว็บไซต์ของรัฐสภา และเว็บไซต์ของ Elect ให้มันเห็นเลยว่า traffic ของการใช้งานเนี่ยมีคนใช้งานเยอะ เข้าดูข้อมูลเยอะนะครับ ก็จะสร้าง demand ของการใช้ข้อมูลได้เนาะ
ข้อนี้สถิติชัดเจนถ้าเราเข้าใช้เขาจะรู้แล้วเราจะมีอ้างอิงได้ว่าเฮ้ยคนใช้เยอะขนาดนี้มันควรจะต้องอัปเกรดให้ดีขึ้นได้
ใช่ ใช่ครับสองก็คือว่าอะไรที่เราหาไม่เจอเนี่ยแล้วเราอยากรู้ หรือแม้แต่สสเรามาพูดกับเราว่าเอ้ยไปจัดการเรื่องนี้แก้ปัญหาเรื่องนี้ให้แล้ว ขอเขาดูเลยว่าข้อมูลที่เขาทำอ่ะเป็นอะไร ถ้าเราเจอสสเรา แต่ถ้าเราไม่เจอทวิตหาเขาส่ง
อ่า
message ใน Facebook โทรไปกดดันด้วยวิธีนี้ก็ลองทำดูนะครับ ถ้าเขายังไม่ทำอีกก็ต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าถ้าเขาจงใจปิดบังข้อมูลเนี่ยรอบหน้าเราควรจะเลือกเขาหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อซึ่งส่วนนี้ไม่ได้อยู่ในเว็บรัฐสภาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่วนนี้ก็อาจจะไม่อยู่ในเว็บไซต์รัฐสภา
อ๋อ
และจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็น movement ของภาคประชาชนเนาะในการที่เราเรียกร้องชุดข้อมูลอื่นๆที่เราอยากจะเห็น หมายถึงว่าข้อมูลที่ยังไม่ได้เปิดเผยบนเว็บไซต์ของรัฐสภาครับอย่างเช่นข้อมูลผู้ช่วยสส สสคนหนึ่งสามารถมีผู้ช่วยได้แปดคน
อืม
แปดคนเนี่ยทั้งผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการและผู้ช่วยสสเนาะตามตำแหน่งนะครับแปดคนนี้ก็รับเงินเดือนจากภาษีของประชาชน ไม่ได้แปลว่าสสเป็นคนจ่ายเงินเดือนเขาเหล่านั้นโดยตรงเองอาจจะมีจ่ายบ้างแหละแต่ว่าก็รับเงินเดือนจากรัฐสภาออกมา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เราก็อยากจะรู้ว่าใครที่ถูกแต่งตั้งเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้บ้าง นะครับมีความเชื่อมโยงกันไหมมีเป็นเครือญาติกันหรือเปล่าข้อมูลเหล่านี้รัฐสภาก็ยังไม่ได้เปิด
แล้วต่างประเทศเขาเปิดไหมครับ
และต่างประเทศเราก็สามารถเข้าถึงและเห็นข้อมูลลักษณะประมาณนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากที่เล่าไปแล้วก็ควรจะเป็น action ของประชาชนในการที่ใช้งานแล้วก็เรียกร้องให้เกิดการเปิดเผยข้อมูลมากยิ่งขึ้น
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Hidden Agenda ในวันนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ฟังแล้วล่ะว่าโอเคมันมีเว็บของรัฐสภาที่มันมีชุดข้อมูลอยู่แล้ว แต่มันอาจจะขาดการเชื่อมโยงที่ทำให้ประชาชนอย่างเราสามารถตรวจสอบได้ง่ายว่าเอ๊ะสสของเราทำอะไรเขาทำงานกันไปถึงไหนแล้ว แต่ก็ยังมีเว็บไซต์ Elect เว็บนี้นะครับที่เขาได้ทำการ visualize ข้อมูลได้ทำข้อมูลให้มันเชื่อมโยงเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น ดังนั้นแล้วอยากให้ทุกคนไปลองใช้ทั้งสองเว็บเยอะๆนะครับผมเขาจะได้รู้ว่าเราต้องการรู้นะ เราต้องการเข้าถึงข้อมูลของเขานะ มันจะได้เดินต่อไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นในมุมของประชาชนอย่างเราที่คอยจับตามองคอยสอดส่องนะครับผม และสำหรับ Hidden Agenda ใน อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวไว้มาเจอกันครับ อันนี้แอบถามครับ แล้วอันนี้คือรัฐสภาเขาขอให้ช่วยทำไหมครับ หรือว่าทำไมเราถึงแบบทำเรื่องเรื่องนี้ออกมา
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของทุกคนเนาะไม่จำเป็นต้องรัฐสภาเป็นคนขอให้เราทำเพียงแต่ว่าในช่วงสิบปีมานี้นะครับมองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าประชาชนคนไทยให้ความสนใจกับ เรื่องการเมืองมากขึ้นเพราะเขารู้สึกว่าการเมืองอ่ะมีความใกล้ตัวเขามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเชิงนโยบายการผ่านกฎหมายอะไรก็แล้วแต่หรือการที่จะดูว่าสสที่ตัวเองเลือกไปอ่ะทำหน้าที่ได้ถูกต้องตรงไปตรงมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นทั้งความต้องการของประชาชนในการใช้งานข้อมูลชุดนี้นะครับมีกลุ่มคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเช่นเว็บไซต์ Elect นะครับที่พัฒนาแพลตฟอร์มที่เรียกว่า They Work for Us ออกมานะครับก็จะเป็นต้นแบบแบบหนึ่งของของเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับข้อมูลรัฐสภาแต่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังครับว่าการจะเอาข้อมูลมา develop เครื่องมือพวกนี้มันมีปัญหา เออเพราะฉะนั้นกลับไปสู่จุดตั้งต้นว่ารัฐสภาในฐานะคนที่ถือข้อมูลและเป็นหน่วยงานที่ต้องตอบสนองต่อประชาชนและมีความรับผิดรับชอบต่อประชาชนเนี่ยในฐานะที่ทั้งเป็นผู้ใช้ภาษีเนาะและทั้งทั้งที่เป็นตัวแทนของประชาชนที่คุณเคยหาเสียงว่าพร้อมจะเป็นปากเป็นเสียงเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องรับผิดรับชอบกับคนที่เลือกคุณเข้าไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นความโปร่งใสของรัฐสภาเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นตัวอย่างสำคัญกับหน่วยงานอื่นๆครับ กว่าจะไปสู่จุดนั้นเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันยังเข้าถึงและใช้งานได้ยากอยู่เราอาจจะอยากเริ่มต้นการใช้งานเว็บไซต์ Elect They Work for Us เนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ทำให้เราสามารถไปค้นหาข้อมูลเบื้องต้นได้ก่อนว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไงนะครับสสของเราทำอะไรอยู่บ้างและเอาข้อมูลชุดนี้ไปหาต่อในเว็บไซต์ของรัฐสภาก็ได้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการส่งเสริมให้ภาคประชาชนแข็งแรงเข้มแข็งมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมากกว่าแค่การที่เราจะนั่ง ดูฟีดใน Twitter เนาะว่าใครพูดอะไรบ้างแต่เราสามารถมาดูได้เลยจริงๆว่าข้อมูลจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างและเขาทำอะไรอย่างไรอยู่บ้าง